อืม หอมหอมหอม แซ่บครับแซ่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 บหลาย มีสองเวอร์ชันนะครับนี่สุกกับนี่บ่สุก กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกันอีกคือเก่าครับเมื่อนี้โอ้โหเวลา สี่โมงครึ่ง เดี๋ยวเฮามื้อนี้เฮามีเมนูแบบอีสานอีสานเลยแบบยั่วๆน้ำลายเลยครับมีมีก้อยขมมี ก้อยลาบสุกแล้วก็มีต้มขมอำล้ำครับมีข้าวเหนียว ผักแกมขางเคียงก็มีผักกาดนี่นี่อันนี้เขาเอิ้นโหระพา สะเดาดินครับแล้วก็ผักกระถินกระเทียมพริกครับ กำลังหิวเข่าวพอดีเลยครับมาพ่อแม่พี่น้องมาจวดจาดน้ำกันมากินข้าวน้ำกันครับข้าวแรงครับ ลุยเลยครับบ่ต้องเบาหลายย้ายห้างครับอยากนี่เบิ้งก้อยขมสิขมอำล้ำบ่ครับ สีเลย อืม ก้อยมันต้องกินกับกระเทียมครับ อืม พริกสด อืม หอมหอมหอม แซ่บครับแซ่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 บหลาย มีสองเวอร์ชันนะครับนี่สุกกับนี่บ่สุก อืม อืม ต้มข้างในครับ อืม แต่ขมอำลำแซ่บๆใช่ไหมครับ อืม อืมนี่ เราใส่ ขางซอยครับ ขางซอยหมูกันครับ เผ็ดมาตอนมาครับ ป๋าโอ๋ขนมปังซิ่ง อืม คำใหญ่ๆหลด อืม ข้าวเหนียวกองหน่อยหนึ่ง โอ้ แมงเนี่ย เผ็ดคือกันตัวละ ปาดเผ็ดบ้านไหนวะมันก็เผ็ดเถอะวะ มาเด้อพี่น้องปองปลายกินข้าวกัน กินอยู่บ้านก็เอาครับ หยุดมาเลยแล้ว มื้ออื่นว่าสิเฮ็ดขนมขายแล้ว ลูกน้องพากันหนีออกไปเบิด อืม ต้มข้างในเขาเจ้า อืม ขมดีเลย ขมอำลำอืม อืม ใจใจหรือวะ โอ้ ลืมไปครับ คือเขาครับ เพี้ยนเพี้ยนรู้ดี แชท อ่า ป้าเทแสบจังเลย พ่อเฒ่า ลาบ ร้อยเอ็ดเนี่ยไหมแสบอยู่ กรอบเนื้อ ค่อย อืม ครับต้มครับ โอ้ นี่คันเทน่ามี มีผ่าขี้ริ้ว โอ้มีไก่ย่างครับต้มเปื่อยดีขนาดเปื่อยต้มเปื่อยๆขมๆ อืม อืม อร่อย อืม ทำเข่าใหญ่ๆแล้ว อืม เออ ไปตัวละ โอ้ ได้เรื่องอยู่ ทอด หมูพวกครับกินเนื้อที่ไหนเนี่ยกินทอดหมูพวกตลอดเลย เคยกินอยู่แบบ อืม งั้น เออเผ็ดเผ็ด โอ้นี่หอดตับครับ ขมมัน จับอยู่ จับครับ เห็นลาบพวกนี้แล้วก็ คิดฮอด บ้านนอกเฮาเนาะ เวลามี งานบุญ งานแต่งงาน งานบวชงานอย่างเงี้ยสิการที่ลาบงงลาบงัว ก้อยขมต้มแซ่บจังสิล่ะครับมาต้อนรับ พี่ๆน้องๆ เดี๋ยวใส่ผ้าถาดมา แต่ก่อนนี่ รุ่นที่ผม ยังเป็นเด็กน้อยอยู่จำได้ว่าปีนั้นพี่สาวแต่งงาน อันแม่นบ้านอื่นมาสิบบาทยี่สิบบาทก็ต้องเฮ็ดไส้ถาดไปให้เขาเจ้าเลยครับเฮ็ดกับข้าวใส่ถาดไปมีก้อยมีลาบ มีต้ม มีหยังใส่ถาดไปไปส่งฮอดบ้านหมดครับสมัยตะกี้สมัยโบราณปีนี้ผมก็ สี่ห้าสิบแล้วเนาะ เมษายนนี่ก็ห้าสิบแล้วครับระยะเวลามันก็ผ่านมาผมหัวประเภทนี้บ้านนอกเฮามันสิเปลี่ยนแปลงไปบ่ครับทุกมื้อนี้ กลายเป็นโต๊ะจีน โต๊ะลาวโต๊ะหยังไปของเขาครับ ใส่ บ้านนอกใส่ห้าสิบบาทมากันเบิดบาท แล้วเนี่ยร้อยหนึ่ง นั่งกินฮอดงานเลิกห่อกลับบ้านพร้อม สมัยทุกมื้อเนี่ย โอ้ต้มมาแซ่บอยู่ ป๊าด แล้วก็อีกอย่างนึงก็ อันมัน มีงานอยู่บ้านบ้านนอกเฮาสมัยแต่ก่อนเนี่ย อันว่า พวกผักเผา พวกของดีๆถ้าเป็นเจ้าภาพแท้ๆไม่ได้กินดอก คนขาคนล้มเอาไปกินเบิด มันกินกันตั้งแต่ตอนล้มคาโค้งอ่ะทุน เลือดสดๆสดการกุกกากกุกกากจิ้มน้ำจิ้มจิ้มโป๊ะจิ้มโป๊ะโอ้ ทานกินสดๆกันเลย มันงัวเป็นนอกเขามันเนื้อมันหอมแดงงัวแกบงัวตัวหน่อยมันก็คืองัวแถวนี้งัวแถวนี้มันเป็นงัวพันธุ์งัวเนื้อ มันกินยากขึ้นกันเยอะ ความอร่อยมันความแซ่บมันบ่คือกัน คือเขากินปลาเลี้ยงกับปลาธรรมชาติอะมันแตกต่างกัน เพราะว่าเนื้อที่ผมกินอยู่นี่มัน มันเป็นเนื้อที่แบบว่า เขียงเนื้อทั่วไปมันก็จะเป็น เนื้ออ้วนนมงัวอย่างไปสั่นครับเนื้อบ่ดีเนื้อบ่คือ บ่คือเนื้อบ้านนอกเขา เนื้อบ้านนอกเขาเนี่ยมันกินหายห่วงเลย หอม แม้แต่แม้แต่เพียแม้แต่ดีมันก็ดีคนละอย่างกัน ผมมันล้ำ ทุกมือนี่มันถึงมีดีปลอมดีเทียมอย่างมามาขายกัน เจ้าต้มดีอยู่ครับนี่ต้มเครื่องใน ผมก็เฮ็ดคลิปมื้อนี้คลิปสั้นๆนะครับเพราะว่า ต่อไปผม สิเฮ็ดขนมแล้วสิบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเลยครับผมก็ ถ่าย ก็พอวันหยุดถ่ายศุกร์ ถ่ายศุกร์ลงอาทิตย์ ถ่ายวันจันทร์ลงวันพฤหัสสองอาทิตย์หนึ่งสองมื้อให้แล้วนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เหลือ แบบเริ่มไปครับ สวัสดีไปทาง ขอนแก่น เด้อครับ เป็นกำลังใจให้เด้อครับแม่ดวงจันทร์สุภาพรครับพร้อมทั้งมูมูทั้งพ่อสันสุธา พอไก่กระจายครับได้ยินข่าวว่า ตลาดแถวๆใกล้ๆบ้านมีเชื้อโควิด ลงไปแถวนั้นก็คอยกันระมัดระวังตัวกันเด้อครับ เบิ่งแง่งเจ้าของดีๆครับ ปิด สั้นเดียวบ่อยู่กับผ่าแมสกับปิดสองสั้นเลยครับ เจล ล้างมือ อย่าให้ขาดครับติดไปตลอด อืม ก็ฝากไปทาง หมอการนะครับอยู่ อุบล อยู่อำเภอสว่างแดนดิน ก็เห็นหมู่พวกบ่ได้เจอกันมากครับ สามสิบกว่าปีแล้วครับ เมื่อวานนี่ ได้เขามาคอมเมนต์แล้วก็ได้โทรคุยกันอืมคิดฮอดหมู่เก่าอีหลีครับคิดฮอดอีหลี เป็นสมัยเล็กน้อยแล้ว บ้านอยู่ตรงข้ามกันบ้านแบบอยู่ติดติดกันข้ามทางกันจังสิผมกับปากกานะอยู่ติดติดกันจังสิเลย ไปเรียนได้ก่อน สมัยตอนเด็กหน่อยก็เกมโอ้ยผู้ใดหาฝาบักกันฝาน้ำส้มมาเฮ็ดบักปิดดินโยนได้เนี่ยแม่งนี่เล่นกันโคตรมันเลยครับ โยนฝนตก แบบ ดินแบบชื้นๆแน่นี่โยนสักจึกสักจึกสักจึกแล้วมันจะมีโตเก่งอยู่ตรงเด้ ไอ้ โยนเบียร์เนี่ยโยนกินกันเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เป็น หุ่นยนต์ตุ๊กตาแต่ก่อนมันจะมีพวก พวกมดเอ็กซ์ซูเปอร์วันพวกไอ้อย่างที่เป็นตัวยางๆอ่ะแล้วก็หา หาลวดหายางมาพันเอาตัวเก่งไว้ตัวหนึ่งเอาไว้กินเอาไว้ปราบเสี้ยนเอาไว้เอาไว้ไปกินมัวเท่านั้นไปเวลาไปโรงเรียนเวลากับเวลาเลิกเรียน โอ้ คิดฮอดสมัยบ้านเก่าไอ้บ้านนอกแต่ก่อนมันมีความสุขอีหลี มันบ่ได้เป็น จะต้องมาหลบมาหลีกันจังซี่ใสๆซื่อๆมีอย่างก็เอามาแบ่งกันกิน ปักเบ็ดปักหยังก็โอ้ป่ามันนอก อีสานเฮามันสิมีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะครับที่แบบว่า พวก วัตถุธรรมชาติพวกปลาพวกอีหยังนี่มันหายไปอยู่ช่วงนี้ช่วงนี้มันคือว่าผมเบิ่งเบิ่งแล้ว มันคืออีสานนี่มันคือมันกลับโตกลับกลับขึ้นมาแล้วครับพวกปลาพวกปูพวกหอยมันกลับขึ้นมาธรรมชาติมันกลับขึ้นมาแล้ว มันมีหลายขึ้นมาให้เราเห็นนะครับเวลาหนาหนาหน้าหนาฝนจังซี่ หอยปังยังมีเนาะโอ้ยหอยปังนี่ หากินยากขนาด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับก็ คือเก่าแล้วครับหรือความห่วงใยผมป๋าโอ๋ขนมปังซิ่งคิดฮอดหมู่พวกคิดฮอดแท็กซี่คิดฮอดทุกคนครับ ก็ ผู้ใดเขามาเบิ่งเขามานี่แล้วก็ชอบก็กดติดตามกดกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับถ้าชอบครับ แต่บ่ชอบเฮาก็บ่ว่ากันครับต่างคนต่างจิตหน้าหน้าจิตต่างครับผมเองก็ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ครับ ครับสวัสดีครับ สมแขว